สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ ที่เราสกัดมาจากข้อมูลชุดล่าสุดที่ได้รับมา วันนี้เรามีคลิปวิดีโอที่พูดถึงประเด็นร้อนทางการเมือง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยค่ะ ที่ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆ แล้วก็ชวนให้ขบคิดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ
เรื่องแรกนะคะก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เพิ่งมีความเคลื่อนไหวเรื่องปฏิญญาสันติภาพไป แต่ว่าในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยกลับชี้ว่าอาจจะยิ่งผูกโยงกับปัญหาเดิมๆ โดยเฉพาะเรื่อง MOU ปี 2543 หรือที่เรียกกันว่า MOU 43อะค่ะ
ครับผม
ส่วนเรื่องที่ 2 อันนี้ก็สร้างความประหลาดใจไม่น้อยเลย ก็คือการที่ไทยเราเนี่ยไปลงนาม MOU ความร่วมมือด้านแร่หายากหรือแร่เอิร์ธกับทางสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังตึงเครียดเลยนะคะ ระหว่างสหรัฐกับจีน
ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับ
สำคัญ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ แล้วก็มุมมองที่หลากหลาย หรือบางทีอาจจะขัดแย้งกันเองที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อให้เราได้เข้าใจภาพรวม แล้วก็ความซับซ้อนของประเด็นเหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้น โอเคค่ะ เรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาที่เพิ่งมีการลงนามกันไปเนี่ยใจความหลักๆ ของปฏิญญาฉบับนี้คืออะไรคะ
ครับ จากข้อมูลที่ปรากฏในคลิปนะครับ สาระสำคัญของปฏิญญาฉบับนี้เนี่ยครอบคลุมหลายด้านเลยครับ หลักๆก็คือ 1. ทั้งสองฝ่ายยืนยันจะเว้นจากการใช้กำลังหรือการคุกคามนะครับ แล้วก็จะมุ่งแก้ไขข้อพิพาทด้วยการเจรจาเป็นหลัก
อืม ค่ะ
2. ก็จะมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน 3. คือจะร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิดที่อาจจะตกค้างอยู่
ค่ะ
4. คือความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามแดน โดยเฉพาะพวกกลุ่มสแกมเมอร์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และ 5. คือมีแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่ที่ยังคงมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนร่วมกัน โดยจะมีทีมสังเกตการณ์จากอาเซียนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ
ฟังดูเหมือนเผินเหมือนจะเป็นก้าวที่ดีนะคะ มีการพูดถึงสันติภาพการเจรจา แต่ว่าทำไมในข้อมูลที่ได้มาถึงมีการวิเคราะห์ว่าปฏิญญาสันติภาพฉบับนี้เนี่ยอาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์ของไทยซับซ้อนขึ้น โดยเฉพาะเมื่อโยงกับ MOU 43 ล่ะคะ มันดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่ในทีนะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ คือมุมมองที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลนี้เนี่ยเขาชี้ว่าปฏิญญาฉบับนี้ แม้จะดูมีเจตนาดีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นการไปตอกย้ำหรือให้ความชอบธรรมกับกรอบการทำงานเดิมที่กำหนดไว้ใน MOU 43
อ๋อ
ซึ่งไอตัว MOU 43 เนี่ยก็เป็นที่พิพากษ์วิจารณ์กันมานานแล้วนะครับทำให้สถานะของไทยตามมุมมองในคลิปนี้เนี่ยเหมือนกับว่าดิ้นไม่หลุดนะครับจากพันธะเดิมที่ถูกมองว่าเสียเปรียบอยู่แล้ว
ค่ะ
ปัญหาใหญ่เลยที่ถูกหยิบยกมาตลอดเกี่ยวกับ MOU 43 ก็คือการยอมรับให้ใช้แผนที่มาตราส่วน1ต่อ 200,000 เป็นหลักในการพิจารณาแนวเขตแดนครับ
แผนที่มาตราส่วน1ต่อ200,000อันนี้มันมีปัญหายังไงเหรอคะ ถึงขั้นทำให้เราเสียเปรียบได้เลยเหรอคะ
ครับ ประเด็นหลักคือแหล่งข้อมูลนี้หยิบยกมาก็คือ แผนที่1ต่อ2แสนเนี่ยถือเป็นแผนที่ที่มีรายละเอียดค่อนข้างจะเรียกว่าหยาบก็ได้ครับ
หยาบ หมายถึงว่า
ใช่ครับ คือความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งบนแผนที่กับพื้นที่จริงเนี่ยอาจจะสูงถึงราวๆ200 เมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่ามากสำหรับการปักปันเขตแดนระหว่างประเทศ
โห 200 เมตรนี่เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะครับ และที่สำคัญคือมาตรฐานสากลที่ใช้กันทั่วไป หรือแม้แต่ที่ทางกัมพูชาเองใช้ในการปักปันเขตแดนกับเวียดนามและลาวเนี่ยเขาก็ใช้มาตราส่วนที่ละเอียดกว่านี้มากคือ1ต่อ 5,000 ครับ
อ๋อ คนละเรื่องเลย
ครับผม ผลที่ตามมาตามการวิเคราะห์ในคลิปนี้ก็คือว่า พื้นที่ทับซ้อนหลายแห่งที่ไทยเราอ้างกรรมสิทธิ์อยู่นะครับ อย่างเช่นบริเวณภูมะเขือ ด่านท่าเส้น หรือว่าด่านสายตะกูเนี่ยกลับถูกระบุว่าอยู่ในเขตอิทธิพล หรืออาจจะตีความว่าเป็นของกัมพูชาไปเลยตามแนวเส้นในแผนที่1ต่อ2แสนฉบับนี้ครับ
แล้วในมุมมองของแหล่งข้อมูลนะคะ ทางกัมพูชามีแนวทางเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะในเรื่องนี้ภายใต้กรอบ MOU วันนี้
ครับแหล่งข้อมูลมองว่ากัมพูชาใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น ยุทธศาสตร์หลายขั้นตอนนะครับเริ่มจากการสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่ก่อน อย่างเช่นการส่งเสริมให้ประชาชน หรือบางครั้งก็อาจจะมีกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน
อืม
จากนั้นพอเกิดปัญหาขึ้น ก็ค่อยนำเรื่องเข้าสู่กลไกการเจรจาตามแนวชายแดน ซึ่งกลไกเหล่านี้อย่างเช่น คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC นะครับ คณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC แล้วก็คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC เนี่ยล้วนเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นภายหลังการมี MOU 43 ตามที่ข้อมูลระบุไว้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากการเจรจาในระดับทวิภาคีมันไม่ได้ผลตามที่เขาต้องการ ก็มีความเป็นไปได้ครับที่กัมพูชาอาจจะยกระดับปัญหาไปสู่เวทีระหว่างประเทศ เช่น ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก หรือว่าสหประชาชาติโดยใช้แผนที่1ต่อ2แสนที่ตัวเองได้เปรียบเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญ
โห
ครับ แหล่งข้อมูลถึงกับเรียกร้องให้มีการตรวจสอบหาผู้รับผิดชอบในการร่าง MOU 43 เลยนะครับ แล้วก็เสนอให้รัฐบาลไทยเนี่ยยกเลิก MOU ฉบับนี้โดยเร็วที่สุดด้วยซ้ำไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการที่ปฏิญญาสันติภาพฉบับล่าสุดเนี่ยเขาเน้นย้ำเรื่องการไม่ใช้กำลังแล้วก็ให้เจรจากัน มันส่งผลกระทบต่อสถานการณ์จริงๆในพื้นที่ยังไงบ้างคะเท่าที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น
ครับ จุดนี้เป็นประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขากังวลเหมือนกันครับ คือการเน้นย้ำเรื่องห้ามใช้กำลังและให้เจรจาเป็นหลักเนี่ยมันถูกมองว่าอาจจะเป็นการ จำกัดทางเลือกของฝ่ายไทยในการจัดการกับสถานการณ์รุกล้ำที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่พิพาทที่มีอยู่เดิม
อ๋อ
อย่างเช่นกรณีที่เคยเป็นข่าวอย่างบริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว หรือว่าบริเวณปราสาทตาควาย ปราสาทตาเหมือนอะไรพวกนี้นะครับ
การที่เราจะเข้าไปดำเนินการอะไรเนี่ยอาจจะทำได้ยากขึ้นเพราะมันติดเงื่อนไขของปฏิญญาฉบับใหม่นี้ครับ
ฟังดูเหมือนสถานการณ์มันยิ่งผูกปงกันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย การพยายามสร้างสันติภาพด้วยปฏิญญา แต่ดันไปเสริมกรอบเดิมที่ถูกมองว่ามีปัญหาอยู่แล้ว แล้วทางออกจริง ๆ ตามมุมมองในแหล่งข้อมูลนี่คืออะไรคะ หรือว่าเขาแค่ชี้ปัญหาให้เห็นเฉยๆ
ครับ ดูเหมือนว่าแหล่งข้อมูลนี้จะเน้นไปที่การชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อน แล้วก็ความเสียเปรียบที่อาจจะเกิดขึ้นมากกว่านะครับ สรุปได้ว่ามุมมองในคลิปนี้ค่อนข้างจะมองในแง่ลบต่อปฏิญญาฉบับล่าสุด ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยคลี่คลายปัญหาเดิมเท่าไหร่ แต่กลับไปตอกย้ำสถานะที่ไทยเสียเปรียบภายใต้ MOU 43 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องแผนที่ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของข้อพิพาทเรื่องเขตแดนเลยครับ
ชัดเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้จากประเด็นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่มีความละเอียดอ่อนเรื่องเขตแดนเนี่ยนะคะ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจ แล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในคลิปนี้เหมือนกัน นั่นก็คือการที่ไทยไปลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านแร่หายากหรือ Rare Earth กับทางสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่คะ แล้วเจ้าแร่หายากนี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
เท่าที่ทราบคือ rare earth elements หรือ RES เนี่ยไม่ใช่ว่ามันหายากแบบไม่มีเลย แต่ว่ามันกระจัดกระจายแล้วก็สกัดยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ที่สำคัญคือมันเป็นกลุ่มธาตุที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงในปัจจุบันนี้
ครับผม
เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการผลิตอุปกรณ์ไฮเทคแทบทุกชนิดเลย ตั้งแต่อาวุธนำวิถี เครื่องบินรบ โดรน
อืม
ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันทุกวัน อย่างเช่นชิปในคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แม่เหล็กกำลังสูงในฮาร์ดดิสก์หรือมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง จอภาพสีสดสดไฟเบอร์ออปติก หรือแม้แต่อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเครื่อง MRI ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือมันสำคัญมาก ๆ ในโลกยุคใหม่นี้ และบริบทสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นย้ำก็คือ การลงนาม MOU นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนกำลังทวีความรุนแรงเลยครับ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องแร่หายากนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
คือจีนซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็ครองตลาดการส่งออกแร่หายากรายใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยเขาก็ใช้แร่หายากเป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้า โดยจำกัดการส่งออกไปยังสหรัฐแล้วก็พันธมิตร
ค่ะ
นั่นก็เลยทำให้สหรัฐอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรนอย่างหนักเลยครับ เพื่อหาแหล่งจัดหาใหม่ๆ เข้ามาทดแทน แล้วก็ลดการพึ่งพาจีนโดยด่วนเลยครับ
การที่เราเข้าไปลงนามความร่วมมือกับสหรัฐในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้พอดีเป๊ะเลยเนี่ย แหล่งข้อมูลเขามองเรื่องนี้ด้วยสายตาแบบไหนคะ มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีความกังวลแสดงออกมาในหลายมิติเลยครับ ตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงมากก็คือเรื่องผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
มีการใช้คำเปรียบเปรยว่า การกระทำนี้อาจจะเหมือนกับการชักศึกเข้าบ้านนะครับ
แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ เพราะว่าเป็นการเข้าไปร่วมมือกับสหรัฐในประเด็นที่ถือว่าเป็นจุดขัดแย้งโดยตรงกับจีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่ง แล้วก็เป็นคู่ค้าสำคัญอันดับต้นๆของไทยด้วย คำถามที่แหล่งข้อมูลเขาตั้งไว้ก็คือ จีนจะมองไทยอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์ที่เคยราบรื่นอาจจะได้รับผลกระทบ หรือไทยอาจจะถูกมองว่ากำลังเลือกข้างในสมรภูมิความขัดแย้งนี้
อืม ก็น่าคิดค่ะ
ครับผม ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องความโปร่งใสในการดำเนินการครับ แหล่งข้อมูลตั้งคำถามถึงกระบวนการตัดสินใจ แล้วก็การลงนาม MOU ครั้งนี้ ว่าเกิดขึ้นโดยที่สาธารณชนแทบจะไม่ได้รับทราบข้อมูลหรือรายละเอียดล่วงหน้าเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ มีคำถามว่า ใครคือผู้มีอำนาจลงนาม แล้วจะมีกลไกความรับผิดชอบอย่างไร หากความร่วมมือนี้มันส่งผลกระทบในทางลบต่อผลประโยชน์ของชาติในอนาคตขึ้นมาครับ
แล้วในแง่ของเนื้อหาหรือว่าเงื่อนไขใน MOU ล่ะคะ แหล่งข้อมูลเขามีการให้รายละเอียดหรือตั้งข้อสังเกตไว้อย่างไรบ้างคะ
เท่าที่ระบุในแหล่งข้อมูลนะครับ ดูเหมือนว่าเงื่อนไขหลายอย่างเนี่ยจะให้สิทธิ์แก่ทางสหรัฐค่อนข้างมากเลยครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น สิทธิ์ในการเข้ามาดำเนินการสำรวจ วิเคราะห์ข้อมูลศักยภาพแหล่งแร่ การขยายพื้นที่สำรวจ แล้วก็การระบุพิกัดแหล่งแร่หายากในประเทศไทย ซึ่งมีการตีความว่านี่อาจจะหมายถึงสหรัฐจะเป็นผู้กุมข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับทรัพย์สินของเราก่อนใครเลย แล้วก็อาจจะนำไปสู่ข้อได้เปรียบในการลงทุนในอนาคตได้
อ๋อ
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อสังเกตเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาตต่างๆสำหรับนักลงทุน ที่อาจจะต้องผ่านการพิจารณา หรือต้องพึ่งพุงข้อมูลจากทางสหรัฐอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ
อืม
เหมือนจะยกเลิกได้แต่จริง ๆ อาจจะยากว่างั้นเถอะนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ ผม
ในคลิปมีข้อเปรียบเทียบที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ มีการหยิบยกกรณีเปรียบเทียบกับการที่เรามีแหล่งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติในประเทศนะคะ แต่ประชาชนก็ยังต้องใช้น้ำมันและพลังงานในราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ดี
ค่ะ อันนี้จริงเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าการมีทรัพยากรอยู่ในแผ่นดินเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันว่าประเทศและประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดเสมอไป สิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยคือ รายละเอียดของข้อตกลงที่เราทำกับต่างชาติครับ
อืม
คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนในตอนนี้ก็คือ ในกรณีแร่หายากนี้ ข้อตกลงกับสหรัฐจะทำให้ไทยเราอยู่ในสถานะไหน
จะเป็นเพียงผู้ขายวัตถุดิบราคาถูก ให้เขาเอาไปต่อยอด หรือว่าเราจะได้ร่วมลงทุน ได้พัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศ หรือจะเป็นแค่เจ้าของพื้นที่ที่ได้รับค่าภาคหลวงเพียงเล็กน้อย จุดนี้ยังเป็นเรื่องที่ ต้องติดตามรายละเอียดกันต่อไปครับ
ข้อมูลเรื่องสถานะการผลิตแร่หายากก็น่าสนใจนะคะ ที่ว่าจีนเป็นอันดับ 1 สหรัฐอันดับ 2 แล้วไทยเราก็ติดอันดับ 4 ในปี 2567 ตามข้อมูลนี้ แสดงว่าสหรัฐมีเหตุผลจริง ๆ ที่ต้องมองหาแหล่งอื่น แล้วไทยก็เป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพจริง ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าสหรัฐมีความจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ ที่จะต้องกระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่สำหรับแร่หายาก เพื่อลดการพึ่งพาจีนนะครับ แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพที่จะเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานนั้นได้จริง ๆ ครับ
แล้วถ้าพูดถึงศักยภาพของไทยจริง ๆ ล่ะคะ แร่หายากเหล่านี้เนี่ยเรามีมากน้อยแค่ไหนคะ พบที่ไหนบ้างแล้วชนิดที่สำคัญสำคัญที่สหรัฐอาจจะสนใจเป็นพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลระบุว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะพบแร่หายากหลายชนิดเลยครับ ชนิดที่คาดว่าน่าจะเป็นที่ต้องการสูงของสหรัฐโดยเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือแลนทานัมครับ
แลนทานอม
ครับผม นอกจากนี้ก็อาจจะมีซีเรียม ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมแก้วและเซรามิก อิตเทรียม อันนี้สำคัญสำหรับไฟเบอร์ออปติกแล้วก็เลเซอร์นะครับ ทอเรียมที่อาจจะใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในอนาคตได้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะรวมถึงสแกนเดียม ที่ใช้ทำวัสดุอลลอยน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงสำหรับพวกอุตสาหกรรมอากาศยานแล้วก็อวกาศครับ
โห ก็มีแร่สำคัญสำคัญเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วแหล่งที่พบในไทยล่ะคะ ส่วนใหญ่อยู่แถวไหน
ส่วนแหล่งที่พบนั้นแหล่งข้อมูลชี้ว่าแร่หายากในไทยเนี่ยมักจะเกิดร่วมกับแหล่งแร่หลักชนิดอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่ดีบุก ซึ่งเราเคยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในอดีตนะครับ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นจึงพบได้ในหลายพื้นที่ที่มีการทำเหมืองดีบุกเดิมครับ ทั้งในภาคใต้อย่างเช่น ภูเก็ต พังงา ระนอง ชุมพร
ค่ะ
ภาคตะวันตกก็อย่างเช่น กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็ภาคเหนือ เช่น ตาก เชียงใหม่ หรืออาจจะรวมถึงพื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานีด้วยครับ
กระจายอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในคลิปเดียวกันนี้เนี่ย ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี เขาอธิบายเรื่องนี้ในมุมที่ต่างออกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้นับเป็นมุมมองที่ให้ภาพอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับ คือผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีท่านนี้เนี่ย ท่านมองว่าการที่สหรัฐเร่งหาแหล่งแร่หายากเพิ่มนอกประเทศจีนเนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติ และก็สมเหตุสมผลทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่ถูกจำกัดการเข้าถึงแหล่งเดิมไปไทยเราท่านก็ยอมรับว่าเรามีแร่หายากอยู่จริง แต่ประเด็นสำคัญที่ท่านเน้นย้ำคือ ปัญหามันอยู่ที่เทคโนโลยีครับ ในการสกัดแล้วก็นำแร่เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า
เทคโนโลยี
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่หายากที่มันปนเปื้อนอยู่ในกากแร่ หรือหางแร่
ซึ่งเป็นของเหลือทิ้งจากการทำเหมืองแร่หลักๆ เช่นดีบุกหรือทองแดงอะครับ
อ๋อ ที่มันเหลือจากการทำเหมืองอื่น
ครับ ในปัจจุบันเนี่ยกากแร่เหล่านี้จำนวนมาก อาจจะถูกกองทิ้งไว้เฉยๆ โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร หรือที่อาจจะแย่กว่านั้นคือ อาจจะถูกส่งออกไปขายในราคาถูกให้กับต่างประเทศ อย่างเช่นจีน เพื่อนำไปใช้เทคโนโลยีของเขาสกัดเอาแร่หายากที่มีค่าออกมาอีกทอดหนึ่งครับ
เอ้า กลายเป็นว่าเรามีของดีแต่เราเอามาใช้เองไม่ได้ แล้วก็อาจจะขายไปถูกๆอีก
ประมาณนั้นเลยครับ ตามมุมมองนี้นะครับ
แล้วในมุมมองของนักเคมีท่านนี้เขามองว่า MOU กับสหรัฐเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในด้านไหนบ้างคะ ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีเอง
ครับเขามองว่า MOU นี้อาจจะเปิดโอกาสให้กับประเทศไทยได้นะครับ อย่างแรกเลยคืออาจจะเป็นการนำเข้าเทคโนโลยีการสกัดแร่ขั้นสูงจากสหรัฐ ที่เรายังไม่มีหรือยังพัฒนาเองได้เนี่ย เข้ามาช่วยจัดการกับกากแร่กองโตที่เรามีอยู่
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเปรียบเสมือนว่าสหรัฐมาช่วยเรากำจัดของเสียหรือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นจากกากแร่เหล่านี้ พร้อมๆ กับการสกัดเอาโลหะมีค่าที่ซ่อนอยู่ออกมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ อย่างที่ 2 คือความร่วมมือนี้อาจจะนำไปสู่การลงทุนตั้งโรงงานสกัด แล้วก็แปรรูปแร่หายากในประเทศไทย ซึ่งก็จะก่อให้เกิดการจ้างงาน การถ่ายทอดความรู้ แล้วก็การพัฒนาอุตสาหกรรมเคมี และวัสดุศาสตร์ในประเทศให้ก้าวหน้าขึ้นได้ครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยท่านมองว่าหากเรายังไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง การร่วมมือกับผู้ที่มีเทคโนโลยี ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการปล่อยให้ทรัพยากรถูกทิ้งไว้ด้วยเปล่าประโยชน์ หรือว่าขายไปในราคาถูกครับ
แต่ก็ยังคงมีข้อควรระวังอยู่ดี แม้ว่าจะมองในแง่ดีก็ตามใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ก็ยังคงย้ำประเด็นสำคัญว่า หัวใจหลักมันอยู่ที่รายละเอียดและเงื่อนไขในข้อตกลง ที่ต้องเจรจาต่อรองกันให้ดีครับ ว่าจะเป็นลักษณะของการลงทุนร่วมหรือ joint venture ที่ไทยเราได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม และก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจริง ๆ หรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงการอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาขุดค้น แล้วก็ขนวัตถุดิบออกไปในราคาถูก ซึ่งถ้าเป็นแบบหลังนี้ก็จะทำให้ไทยเราเสียเปรียบ และก็เสียโอกาสในการพัฒนาในระยะยาวไปครับ
ฟังดูแล้วมันเหมือนกับมีสองด้านที่ขัดแย้งกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างความกังวลในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ ความมั่นคงที่อาจจะชักศึกเข้าบ้านอย่างที่แหล่งข้อมูลว่าไว้
ครับ
กับอีกด้านหนึ่งคือโอกาสทางเศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะได้จากการนำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์จากทัพทรัพยากรที่เรามีอยู่ แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากกากแร่ไปพร้อมกันได้ด้วย
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานี้ ใช้ภาพให้เห็นความตึงเครียดระหว่างสองมุมมองนี้อย่างชัดเจนมากครับ ด้านหนึ่ง คือมุมมองเชิงรัฐศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ ที่กังวลผลกระทบต่อดุลยภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับจีนนะครับ
ค่ะ
กับอีกด้านหนึ่ง ก็คือมุมมองเชิงวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจ ที่มองเห็นโอกาสในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด การจัดการของเสียทางอุตสาหกรรม แล้วก็การสร้างงานสร้างรายได้ด้วยเทคโนโลยีจากภายนอก
อืม
ซึ่งจุดชี้ขาดจริง ๆ ว่าแนวทางไหนจะเกิดขึ้น หรือว่าไทยเราจะได้ประโยชน์จริงหรือไม่ ก็คงต้องขึ้นอยู่กับเนื้อหาและเงื่อนไขสุดท้ายของข้อตกลงที่จะทำกันนั่นเองครับ
นอกเหนือจาก 2 ประเด็นใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมาอย่างละเอียดแล้วนะคะ ในคลิปแหล่งข้อมูลนี้ยังมีข้อสังเกตย่อยๆ หรือประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีการกล่าวถึงประเด็นปลีกย่อยอื่น ๆ อยู่บ้างครับ อย่างเช่น การตีความท่าที ภาษากาย หรือแม้แต่การจัดลำดับที่นั่งของผู้แทนประเทศต่าง ๆ บนเวทีประชุมระหว่างประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ
รวมถึงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังฉาก ซึ่งถูกนำมาวิเคราะห์ว่าอาจจะสะท้อนถึงพลวัตหรือการให้ความสำคัญที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างประเทศต่างๆ ในสายตาของมหาอำนาจครับ
อืเรื่องแบบนี้ก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ
ครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีการหยิบยกความกังวลเกี่ยวกับปัญหาทุนสีเทา และก็อิทธิพลที่อาจจะมีต่อการตัดสินใจเชิงนโยบายในระดับภาครัฐในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงข้อเรียกร้องในตอนท้ายของคลิป ที่เขากระตุ้นให้ประชาชนตื่นรู้ ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาเลือกผู้แทนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป โดยให้มองลึกลงไปถึงนโยบาย แนวคิด แล้วก็ภูมิหลังของนักการเมืองและพรรคการเมืองต่าง ๆ ให้มากขึ้นครับ
ขอบคุณมากค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพความซับซ้อนที่น่าติดตามมาก ๆ เลย ทั้งในประเด็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะยังคงผูกโยงอยู่กับเงื่อนไขในอดีตอย่าง MOU 43 แม้ว่าจะมีความพยายามสร้างบรรยากาศใหม่ ๆ ด้วยปฏิญญาสันติภาพก็ตาม
ครับ
ขณะเดียวกันข้อตกลงเรื่องแร่หายากกับสหรัฐก็เปิดประเด็นใหม่ที่ท้าทายอย่างยิ่งเลย เพราะว่ามีเดิมพันทั้งในมิติของความมั่นคง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจกับวิทยาศาสตร์ที่อาจจะพลิกโฉมการใช้ทรัพยากรของเราได้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็มุมมองต่างๆ ที่เรานำเสนอแล้วก็วิเคราะห์กันในวันนี้เนี่ยทั้งหมดล้วนอ้างอิงมาจากเนื้อหาที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ ไม่ได้เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือจุดยืนส่วนตัวของพวกเราแต่อย่างใด
ค่ะ
เป้าหมายก็คือการนำเสนอภาพรวมจากแหล่งข้อมูลนั้นให้ชัดเจน แล้วก็รอบด้านมากที่สุด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจในประเด็นที่ซับซ้อนเหล่านี้ครับ
และก่อนจะจากกันไปนะคะ มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างการพูดคุยของเราวันนี้ ซึ่งน่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อค่ะ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ขณะเดียวกันก็มีโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศไทยเราควรจะสร้างสมดุลที่เหมาะสมที่สุดได้อย่างไรคะ ระหว่างการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ รักษาอธิปไตยแล้วก็ดำรงความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศ ไปพร้อมๆ กับการแสวงหาประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่เรามีอยู่ เพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการตัดสินใจในเรื่องหนึ่ง อาจส่งผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ต่ออีกด้านหนึ่งเสมอเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ